กล้วยที่ปลูกไว้ เดี๋ยวจะปะลิงก์ไว้ให้ดูว่าเอ่อช่วงที่ปลูกประมาณเดือนไหนนะคะ แต่ว่าน่าจะเกือบปีแล้วนะ ตอนนี้เริ่มมีเครือละ อันนี้เป็นกล้วยหอมทอง ส่วนนี้เป็นกล้วยน้ำว้า น้ำว้าที่เพิ่งปลูกหลัง แต่ดูต้นสิ ใหญ่มาก ตอนนี้หอมทองออกหนึ่งเครือ นี่ก็ต้นหนึ่ง สองเครือ สาม สี่ อันนี้คือรุ่นที่ปลูกพร้อมๆกัน แล้วก็ห้า
ได้เนาะ
อัปเดตกล้วย อันนี้ตอนนี้เพิ่งปลูกใช่ไหม ตอนนี้รู้สึกว่าปลูกทีหลัง ห้าเครือ แต่ตรงโน้น ตรงโน้นดินดีว่านานได้ตัดไล่รอบแล้ว ตรงโน้น
ปลายชวนมันดินดีตรงกลางไม่ดี
หก อันนี้แต่ต้นนี้
นี่
ต้นนี้ปลูกเอ่อได้หลายหลายรอบแล้ว
มั่งมาตายซะ จะเต้นไหมมั้ง
ห้าหกเครือ หกเครือ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า มันได้กินหลายรอบแล้วตรงนี้นะ หก อืม ถือว่าปลูกพร้อมกันรอบนั่นนั่นนะ ที่รอบสิบสามตอนนั้น ตอนนี้อันออกไปก่อน ตอนนี้
ตรงนู้นก็ดินไม่ดี
ตอนนี้ออกก่อนเพื่อน
พอไม่ได้รดน้ำนะครับ
ไปดูชมพู่มาเมียวดู สวยนะ ดอกสวยสีชมพู หก อันนี้กล้วยหอมอินโด เจ็ด อันนี้ก็ต้นที่ปลูกพร้อมกันสิบสามต้นนั่นแหละ ที่เดินถ่ายให้ดูแต่เอ่อต้นแรก อันนี้เป็นเซตเดียวกัน แต่ตรงเนี้ย จะได้กินสองรอบแล้ว สองรอบ ได้กินไปแล้วสองถึงสามรอบจำไม่ได้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ได้กินไป ตัดไปหนึ่งรอบ ตรงนู้นสองรอบ แต่ตรงนี้ทุกต้นเจริญงอกงาม ใช้เวลานาน ใช้เวลาเป็นปี เป็นปีนะ ปลูกเกือบปีอะปลูกกล้วย
มันอยู่ติดต้นนะถ้าว่าเราใจนอเล็กนะก็เป็นปีถ้าว่าใจนอสมบูรณ์ก็ประมาณหกเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
เออ พอตอนเราปลูกครั้งแรกกัน แรงตายวะนะ ตอนเราปลูกคนแรกกัน เราใช้หน่อแรกอะเราผ่าหน่อจึงปลูก
ปีได้ใกล้ได้สามร้อย
<laughs> ปีหนึ่งขายได้สามร้อย
ก็ปลูกหมากหมากกว่าได้
อันนี้เราเน้น ปลูกไว้กินไง พอเลือกกินเราขายบางเล็กน้อยนะ แต่ว่าปลูกกล้วยในปลูก กล้วยในสวนรู้สึกว่า ทุเรียนก็โตไวขึ้นนะ ทั่วผู้นี่ปลูกปลูกรอบที่สอง ปลูกจากเมล็ดเอ่อครั้งแรกที่ว่าเราปลูกกันนะ ยังไม่ได้ทำคางขึ้นมาเลย <laughs> คางเกาพังเลย
เราเปลี่ยนก็ได้ตอนเดิมมันต่อเดิมนะ
ใบ รอบสองผีอันนี้เขาปลูกไว้เอง
ผมไม่ใช่ต่อเดิม
มันมีเห็นไหมที่เขาปลูกกันนั่นนะ แต่มันยังไม่ค่อยงามเท่าไร อันนี้เพราะว่าได้รดน้ำน้ำล้างล้างปลา รดน้ำล้างปลา สามสี่วันติด แตกดอกเลย แตกดอกมากเนาะ อันนี้ก็ปลูกไว้กินแล้วลักๆก็ปลูกไว้กินนั่นแหละ อันนี้ก็บรรยากาศ สวนเล็กๆของเรา ปลูกกิน เน้นปลูกกิน ส่วนผักกาดนี่ก็ในคลิป สั้นก็ลงไว้ไล่รอบแล้วนะ อันนี้ก็ตัดไปไล่รอบแล้วเหมือนกัน
มันอยู่นานนะรอให้มันแตกมาไหมอ่ะ
อืม อันนี้คือตัดกินไว้ไล่รอบ
ไม่ใช่ต้นนะ
ไม่ทอน
ถ้าต้นก็เรียบร้อยแล้ว ถ้าต้นก็กินได้รอบเดียว
เน้นปลูกกิน บรรยากาศประมาณนี้ อันนี้แค่พาชมบรรยากาศ บ้านสวนเล็กๆนะคะ ไม่ได้ว่า ไม่ได้มีความรู้อะไรจะแชร์แบ่งปันนะ เพราะเราก็เพิ่งเริ่มหัดทำเหมือนกัน นี่ชะอมยังไม่ได้แต่งเลย ชะอมนี่ก็คือโปมาก็ได้กินไล่รอบคือคุมมาแล้วนะพูดถึงโปซี่ฮะตอนหน่อยกินเองก็ ก็พอได้กินแล้วนะเพราะว่าโดยปกติก็ไม่มีใครกินชะอมตลอดทุกวัน <laughs> กินสลับสลับกันไปนะคะ แต่พริกนี่บอกเลยว่าได้พ้นมา รอบนี้จะเป็นพริกจินดา พริกจินดาปลูกไว้ซ่องตอน ซึ่งตรงตรงเอ่อแถวทั่วภูมิเมื่อกี้ด้านหลังเป็นตอนพริกเพเลยเพราะว่าพริกมันสุกถึงก็เราไม่ได้เก็บตรงที่นะ นี่ก็บรรยากาศคร่าวๆ บ้านสวน ริมคลอง ตอนเช้าตื่นมาก็ไปเก็บหมาก เก็บหมากไว้ทำหมากแห้งนะคะ ช่วงนี้ราคาหมากค่อนข้างจะตกลงเล็กน้อย หมากออกผลผลิตค่อนข้างเยอะนะทั่วประเทศแล้วแหละ ก็เลย ปริมาณความต้องการคนอาจจะ น้อยกว่าผลผลิต <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราไว้ทำหมากแห้งได้ อันนี้ในคลองที่ถ่ายชมกันเวลา เอ่อ แฟนลงไปหาปลา อันนี้คลิปนี้คลิปยาวสักนิดนึงนะ อันนี้เป็น บรรยากาศบ้านสวนนะคะ บ้านสวนริมคลอง ตรงนี้ เราปลูกผักกัน มีผักบุ้ง ผักกาดชุน บ้านเราเรียกผักกาดราย แปลงเนี้ย แปลงนี้ผักกาดชุนกับ โหระพา เดี๋ยวจะ ท่อนแล้วก็มาปลูกแปลงที่ว่างๆที่เตรียมไป ถึงช่องแปลงนู้น ด้านข้างเป็นผักบุ้ง ก็ปลูกไม่ได้เยอะมากเนาะ ไว้กิน ไว้ค่ายบาง ไว้แจกบาง โซลาร์เซลล์ อันนี้คือแหล่งน้ำ นี่บ้านยังทำไม่เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวจะต้องทำบ่อผัก เอ่อ บ่อบำบัดนะ ด้านล่างเนี่ยค่ะ บ่อบำบัดก่อน ปล่อยน้ำลงคลอง พอดีว่าเราก็ไม่ได้จ้างคนสร้างบ้านนะ แฟนเป็นคนทำเองก็ต้องแบ่งเวลาในการ เอ่อ ทำสวน ทำบ้าน มันอาจจะช้าสักเล็กน้อยเลยนะ แต่ว่าเราโยนสองคน ปริมาณน้ำเสียก็มีบาง แต่มันอย่างน้อยเลย แต่ตอนนี้เราปล่อยลงเนี่ย ปลูกตะไคร้ไว้ ก็ลงดินนะ ไม่ได้ปล่อยลงคลองนะ พอเราคอนเซ็ปต์ก็คืออยากรักษาสภาพแวดล้อมให้ ให้ดีที่สุดอะ อย่าพูดว่าให้มันปลอดภัยเลยนะ คือยังคงสภาพธรรมชาติให้ได้มากที่สุด ประมาณนี้เลย บ้านก็ <coughs> ทำไป เรื่อยๆนะตอนเนี้ย ด้านบนเนี่ยเราจะไว้เก็บ เก็บมาก <laughs> ด้านบนไม่ ไม่มีห้องนะคะ เพื่อเป็นไอเดียว่าใครอยากสร้างบ้าน สร้างเล็กๆแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเป็นความรู้ดีๆอาจจะแชร์ในแบบรูปแบบความรู้แบ่งปันบ้างนะ เราก็ศึกษาจากใน YouTube เหมือนกันนะคะ จากเพื่อนๆใน YouTube ที่ลงไว้อะ มีประโยชน์มากเลย อ๋อนี่ไง อันนี้พอ อืม มะระจีน มะระจีน แล้วก็บวบ อันนี้กำลัง รอ ให้เป็นตอนกลางเดี๋ยวแข็งแรงสักนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปลงที่แปลง แถวแถวผักบุ้งนั่นแหละ โอเค ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้เข้ามาชมเพลินๆกันได้นะคะ เราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ